สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ สิ่งที่เราคุยกันก็คือ เวลาทำให้หลายสิ่งหลายอย่าง เปลี่ยน เวลาทำให้การดำเนินชีวิตของพวกเรา เปลี่ยน นึกถึงเราเองนะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของเรา เยอะพอสมควร นะครับกับช่วงวัย ช่องทางธุรกิจของแต่ละคนก็ ลุ่มๆดอนๆก็มี บางทีเราเปลี่ยนงาน กันมาหลายงานแล้ว นะครับจับตัวนั้น ถึงเวลาก็ ไปไม่ได้ ก็มา งานใหม่ บางคนอยู่บริษัทมาก็ หลายบริษัทแล้วนะครับกว่าจะลงตัว แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะ อยู่ต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งปวงส่วนหนึ่งเราต้องอย่าลืมว่านั่นก็คือริสกีของอัลลอฮ์ นอกเหนือจากตัวบริษัทนะครับริสกีของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะให้ มากบ้างน้อยบ้าง นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะทดสอบตัวเราเองว่า ไอ้วันที่เรามีมาก กับวันที่เรามีน้อย กับวันที่เราใช้พอ กับวันที่เราใช้ไม่พอ เราจะ ยังลืม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า ชัยฏอนก็ เหมือนกับ บริษัทหนึ่งนะครับที่มันถูกขับเคลื่อนมาตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺสร้างโลก มีหัวหน้าบริษัทอยู่แค่ ตนเดียว ยังไม่เคยเปลี่ยน MD เลยนะครับตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ ฉะนั้นบริษัทไหนก็ตามที่ไม่ค่อยเปลี่ยนประธานบริษัท บริษัทนั้นก็จะ มั่นคง นะครับเพราะว่านโยบายมันจะไม่เปลี่ยน ถ้าบริษัทไหนเปลี่ยน ผู้บริหารบ่อย ลูกน้องก็จะ ลำบาก เนื่องจากอะไรครับเนื่องจาก นโยบายของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเน้นการตลาด นะถ้าผู้บริหารเข้ามาที่เน้นเรื่องของการตลาดก็จะไปเจาะเรื่องการตลาด ยิงแอดยิงสปอตยิงอะไรก็ตามนะครับ แต่พอเวลาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่เข้ามา ก็จะมีวิธีการที่ บางทีอาจจะไม่เหมือนกัน พนักงานก็จะปรับตัวกันไม่ทัน แต่บริษัทชัยฏอนเป็นบริษัทที่ไม่เคยเปลี่ยนหัวหน้าเลย ไม่เคยเปลี่ยนประธานบริษัทเลยจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ นั่นก็คือ อิบลิส ฉะนั้นนโยบายของอิบลิสตั้งแต่วันที่ บอกกับอัลลอฮ์ ว่าจะทำหน้าที่ขัดขวางมนุษย์ จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ยังเป็นนโยบายเดิมอยู่ ไม่มีคำว่าสมานฉันท์ ผู้ปฏิบัติงานที่เรียกว่าสมุนของชัยฏอนก็เลยทำงาน ที่มีคำสั่งเดียวมาตลอด ว่าทำยังไงก็ได้ ให้บริษัทของตัวเองมีพวกเยอะๆในวันที่จะ ไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันที่เราไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัยฏอนไม่ปรากฏตัวอิบลิสไม่ปรากฏตัวมาบอกเราว่าฉันเป็นหัวหน้าบริษัทพี่น้อง มันจะไปปรากฏตัวอีกทีก็ไปเจอกันในนรก ในญะฮันนัม ถึงจะรู้ว่านี่คือหัวหน้า บริษัทที่ หลอกเรามาตั้งแต่ วันที่เราเกิดจนกระทั่งวันที่เราตาย หัวหน้าบริษัทนี้ทำหน้าที่ในการหลอกพวกเราตาม วางแผนเอาไว้ นะครับเรียกว่าแผนระยะยาว นะครับบางคนอาจจะมีแผนระยะยาว10ปี20ปี นะครับมีรถแมพเอาไว้30ปีแต่ชัยฏอนนี่รถแมพของมันก็คือทำไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์วางเอาไว้แล้ว เป้าหมายก็คือ ทำยังไงให้คนออกห่างจากอิสลาม ให้คนออกห่างจากความเชื่อ ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า แต่วิธีการชัยฏอนบอกอิบลิสบอกไปคิดกันเอา นะสมุนหรือพนักงานบริษัทไปคิดกันเอาเองว่า จะหลอก ตอนไหนอย่างไร ปีไหนอย่างไร พอมาในยุคปีของพวกเรายุคนี้ ชัยฏอนก็กางแผนเอาไว้แล้ว ให้คนในกลุ่มดูว่ายุคนี้ต้องหลอกแบบนี้ หลอกแบบไหนครับ หลอกแบบที่ ให้คนปล่อยให้มุมินให้มุสลิมละหมาดไปไม่เป็นไร ให้มุสลิมแต่งกายให้ถูกไม่เป็นไร ให้มุสลิมปกปิดเอาเราะห์ไม่เป็นไร ให้ถึงเวลาเดินบวชให้บวชไม่เป็นไร ปล่อยไป เพราะแผนอันนี้ชัยฏอนบอกว่า ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว เพราะมุสลิมส่วนใหญ่ เขาทำแบบนี้กันแล้ว ก็เลยกางแผนใหม่ขึ้นมา กางรูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นคือ กลไกของหรือกลลวงของชัยฏอน ที่ยังมีเจ้าของบริษัท อิบลิส เป็นประธานบริษัทแต่เพียงผู้เดียว ที่อัลลอฮ์ให้กับอิบลิส ว่าฉันให้โอกาสคุณเป็นประธานบริษัทจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ไม่ต้องเปลี่ยน ก็หมายความว่ามันจะมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึง วันสุดท้าย หน้าที่ของชัยฏอนจึงเป็นหน้าที่ ที่มันกำลังจะบอก อะไร ให้กับพวกเรา หรือสิ่งที่พวกเรากำลังคุยกันกำลังจะบอกว่า แผนการของชัยฏอนเปลี่ยน รูปแบบ เดินรูปแบบตามเวลา อย่างที่คุยกันครั้งที่แล้วว่าชัยฏอน มันยุให้มุสลิม ไม่ละหมาด ไม่ได้แล้ว มันยุให้มุสลิม ไม่ไปมัสยิดก็ไม่ได้แล้ว มันยุให้มุสลิมไม่ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จแล้ว เพราะอะไรครับเพราะมี คนให้ความรู้ทางโทรทัศน์ทางทีวีทางหลายช่องทางหนังสืออะไรก็แล้วแต่ คนถึงรอมฎอนก็จะรู้ข่าวว่าฉันต้องละหมาด ฉันต้องซะกาตฉันต้องทำฮัจญ์ฉันต้อง ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เห็นคนไปทำฮัจญ์ เหมือนกับคนในยุคนี้ หรือแม้กระทั่งคนไปทำอุมเราะห์เหมือนกับยุคนี้เราก็จะเห็น นานๆทีนะครับคนในหมู่บ้านเราจะไปทำอุมเราะห์กัน แต่ยุคนี้แทบทุกวัน คนนี้ไปคนนั้นกลับคนนี้กลับคนนั้นไป นะครับชัยฏอนมันไม่คิดแผนแล้วว่า เราต้องหาแผนการให้คนเลิกทำอุมเราะห์ ชัยฏอนมันไม่ทำแล้วเพราะมันรู้ว่าทำไม่ได้แล้ว มันทำยังไงต่อครับ มันก็หาช่องทางใหม่สินะ หาช่องทาง ชิงตลาดกัน ใช่ไหมมุสลิมกับมุสลิมนี่แหละทุกคนอยากพาคนไปทำความดีหมดแหละ แต่ก็ชิงตลาดกัน นะ เสนอราคาเสนอที่พักเสนอนู่นเสนอนี่ และต่างคนก็ต่างพูดว่าตัวเองดีแบบนั้นกลุ่มนั้นไม่ดีแบบนี้ นะเพื่อให้เวลาไปทำฮัจญ์แล้วแทนที่จะมุ่งกับการทำอุมเราะห์มุ่งกับการทำฮัจญ์มามุ่งนินทากัน เป็นไงแหละบอกแล้วว่าอย่าไปกับคนนี้อย่าไปกับกลุ่มนี้ บริการแบบนั้นบริการแบบนี้ นี่คือแผนของชัยฏอน จนเราลืมไปว่า อัลลอฮ์กำหนดมา อัลลอฮ์เลือกในสิ่งที่เราเลือกเอง นี่คือสิ่งที่ชัยฏอน มันทำแผนขึ้นมาให้พวกเราได้เห็น ว่าต้องใช้วิธีการแบบนี้ต้องใช้วิธีการตลาดแบบนี้ ที่จะทำให้มุสลิม ให้ ความดีที่มันอาจจะได้เต็มเนี่ยพร่องลงไปหายลงไปยุบลงไป จนกระทั่งบางทีไปแล้วไม่ได้อะไรเลยนอกจากเสียสตุ้งสตางค์ไปอย่างเดียว ได้ผ้าสยดะกลับมาพอแล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงของวิธีการชัยฏอนที่มันนั่งคิดกัน นั่งหาวิธีการกันนะครับฉะนั้นบางคนอิจฉากัน ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง จนกระทั่งลืมหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายังไงครับ อัลไอนุฮักกุน เรื่องของดวงตาเนี่ย ที่ว่า เวลาใครมองด้วยความอิจฉาริษยามันจะมีผล นะครับ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ชัยฏอนกำลังหลอกพวกเราในยุคนี้ก็คือคุณก็ละหมาดไป แต่ไม่เป็นไรคุณโพสต์ ในเวลาที่คุณไม่ละหมาดคุณก็โพสต์รูปของคุณ ใส่ฮิญาบอย่างดี ไปในภาพที่คุณไปเที่ยว นะ ใส่ฮิญาบอย่างดีทำท่าละหมาดนะก็แต่งตัวถูกต้องไม่ได้ห้ามอะไร และอะไรครับนบีก็บอกหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัลไอนุฮักกุนเรื่องของการอิจฉามันมีกันอยู่นะ ดวงตาที่อิจฉาเนี่ยมันมีกันอยู่ ฉะนั้นพอเวลาเราโพสต์ปุ๊บไอ้คนที่เขาไม่อยากเขาไม่ได้ไป ไอ้คนที่เขาสวยน้อยกว่าไอ้คนที่เขาหน้าตาไม่ดีเวลาเห็นภาพสวยๆ เขาไม่ได้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ชม อาจจะไม่ได้ยินดีแต่เขาอาจจะหมั่นไส้อยู่ เขาก็อาจ มีดวงตาที่อิจฉาอยู่ นะครับ ฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอก นะครับว่าทุกครั้ง ที่เรา เดินกับชีวิตของเรานั้น ชัยฏอนมัน เปลี่ยนแผนตลอดเวลาอย่านึกว่าเราแน่ อย่านึกว่าชัยฏอนทำอะไรเราไม่ได้ นะครับ ชัยฏอนมันทำอะไรกับพวกเราได้หลายอย่างด้วยกัน การที่ พวกเรา โดนไสยศาสตร์ นะครับหรือเพื่อนเราโดนไสยศาสตร์ทั้งที่ก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องไสยศาสตร์ อยู่ๆไม่สบายป่วย อยู่ๆร่างกายอ่อนแอขึ้นมาพี่น้องลองดูซิว่า ชัยฏอนมันแกล้งเราหรือเปล่า ในการที่เราอาจจะอวด มื้ออาหารพร้อมรูปของเรา ให้ชาวบ้านเขาอิจฉา อวดรูปร่างของเรา นะครับกับ เครื่องบิน ที่เรานั่งไปทำอุมเราะห์ นะครับหรืออวดเราไปเที่ยวกับสามี ตามที่ต่างๆเพราะนั่นคืออัมรอที่มันเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเวลาเรามีอะไรที่มัน ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาไม่มีเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะมันกำลังจะทำให้ แผนของชัยฏอนแผนหนึ่งก็คือ แผนของคำว่าอิจฉานั้นมีผลกับชีวิตของพวกเราท่านนบีเองก็จึงให้ความใส่ใจ กับ การโอ้อวดในสิ่งที่เราไม่ควรจะไปโอ้อวด คงไม่มีใครอิจฉาถ้าเห็นภาพ เด็กกำลังอ่านกุรอานอยู่แล้วเราโพสต์ไป คงไม่มีใครอิจฉาภาพร่วมงานมัสยิดนะครับที่มีผู้คน ไปมัสยิดกันแล้วมีคนอิจฉา แน่นอน แต่อิจฉากันส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือเรื่องความสวยความงาม สองเรื่องฐานะ นะครับ คนคนหนึ่งอาจจะตั้งตารอลูกมาทั้ง 10-20 ปีไม่มี แต่พอเรามีลูกเราก็เอาลูกไปอวด นะไปโชว์ นะ ไปซื้อของให้ แล้วก็ถ่ายรูปคนที่เขาไม่มีบางทีเขาก็ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจเขาก็อาจจะเกิดเป็น ความอิจฉาขึ้นมา ฉะนั้นที่เราอ่านกันในซูเราะห์ กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส หรือกุลอะอูซุบิร็อบบินฟะลัก มันเป็นเหตุ ที่ทำให้รู้ว่า ความอิจฉานี่แหละนะครับมันเป็นต้นเหตุของ แผนหนึ่งที่ชัยฏอนต้องการให้มันเกิดขึ้น คนที่ กาลเวลา ทำอะไรเขาไม่ได้ ก็คือคนที่ศึกษา คนที่เรียนรู้ คนที่ฟัง นะครับ อิสลาม อยู่ตลอดเวลา เราไปในที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หรืออาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ไปนั่งแถวหน้าในการฟัง แปลฟังบรรยายพี่น้องครับ แต่สิ่งที่หนึ่งเราก็ต้อง ฟังบ้างแม้ว่าเราจะอยู่ในโต๊ะอาหารก็ตาม นะครับ เราก็ฟังบ้างในขณะที่เราอยู่ นะครับบริเวณงานที่อาจจะมีผู้รู้ให้ความรู้เราอยู่ เพราะสิ่งนั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อนก็ได้ มันก็จะทำให้เราเป็นเกราะป้องกัน ให้เราได้ห่างไกลจาก แผนการที่ชัยฏอนมันต้องการ ให้เรา กาลเวลาจะทำอะไรกับคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้ โดยชัยฏอนมันจะ ไม่ยุ่งกับเรา คือคนกลุ่มไหนครับ กลุ่มที่อายะห์กุรอานบอกว่า ว่าไมยะชี หรือว่าไมยะชู อันดิกริรเราะห์มาน นุกอยยิดละฮูชัยฏอนันฟะฮุวะละฮูกอรีน ช่วงเวลาของพวกเราเป็นช่วงเวลาที่บางทีเราไม่มีโอกาสได้นึกถึงอัลลอฮ์ ที่เรียกว่าดิกรุลลอฮ์ ไม่มีโอกาสได้อ่านกุรอานไม่มีโอกาสได้ กล่าวดุอาเช้าเย็น บางทีดุอาทานข้าวบางทีเราก็ลืม เนื่องจากความหิวเนื่องจากงาน นะครับหรือดุอาอิ่มอาหาร บางทีอิ่มแล้วต้องรีบไปทำงานต่อบางทีเราลืมกล่าว ไอ้การลืมของเราเนี่ยแหละครับเป็นแผนของชัยฏอนเหมือนกัน ที่อายะห์กุรอานบอกว่าใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ หรือนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีการซิกรุลลอฮ์อยู่ชัยฏอนจะมาเป็นเพื่อนเขา ว่าอินนะฮุมลายะซุดดูนะฮุมอันนิสซาบีล เพราะชัยฏอนกลุ่มนี้มันจะมาอะไรครับ มาทำให้เราห่างไกลจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพวกเราก็คิดว่าอะไรครับวะยะซาบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูน เราก็คิดว่าสิ่งที่เราที่ชัยฏอนทำนี่แหละ นั่นคือทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมาะกับเราเวลานี้ครับ เหมาะกับคนยุคเราเวลานี้จริงๆ บางทีเราให้สลามปุ๊บเราไม่มีโอกาสได้กล่าวซิกรุลลอฮ์หลังละหมาดเลย เพราะต้องมีคนมาเคาะประตูซื้อของ มีคนมีเมสเสจส่งมา รับออเดอร์ มีคนโทรเข้ามาคุยธุระ มีคนเข้ามาคุยธุรกิจ นะครับ นั่นคือแผนชัยฏอน ที่มันวางไว้แล้วว่ายุคนี้ต้องแบบนี้ ให้ละหมาดไปก่อนไม่เป็นไรแต่หลังละหมาด ต้องไปนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องไปนึกถึงธุรกิจต้องไปอะไรก็ตาม ต้องนึกถึงกับข้าวต้องนึกถึงนู่นนึกถึงนี่ นั่นคือแผนชัยฏอนที่มันใช้เวลาในยุคไหนครับยุคพวกเรา และอีก 10-20 ปีข้างหน้าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีแผนไหนเข้ามาอีก นะครับถ้าวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราเริ่มทำเนี่ยอีก10 ปีอีก5 ปีชัยฏอนมันก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ฉะนั้นต้องเรียนรู้อิสลามไปพร้อมๆกันกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air